อาจารย์อาจารย์วกกลับมาเรื่องพลังงานเนี่ย
นะ อ่าทีนี้เรามาเรื่องพลังงาน
ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วครับ
กลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ครับ นั่นเป็นปีแรกที่เราเริ่มสำรวจน้ำมัน
ครับอาจารย์
บริษัทที่มาสำรวจชื่อบริษัทว่าบริษัทไททันไม่ใช่เจอเฉพาะก๊าซธรรมชาติอย่างเดียวนะก้นหลุมของก๊าซธรรมชาติ พ้นชั้นที่สามไปแล้วกลายเป็นน้ำมันดิบ พอเจอแล้วเนี่ย บริษัทนี้ทำยังไง ไปเชิญ
Rich and Field
Atlantic Richfield ยักษ์ใหญ่ของโลกเลย
ครับ
อาโก้นะฮะ
พอเจอแล้วเนี่ยไอ้ Atlantic Richfield มันบอกว่าไอ้ที่เองทำมาเนี่ยนะเกือบยี่สิบปีเนี่ยค่าให้เงินเองเป็นโบนัสหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านเอาไปฟรี
เอาไปก่อนนะงวดแรก
ๆเอาไปก่อนเลย แล้ว
ยังไม่ทันยังไม่ทันไปดูด
ยังไม่ทันดูดเลยเอาก่อนเลยแล้วตามด้วยอีกสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน
ครับ
เพื่อจะเข้าไปจัดการ นี่นะคือมิสเตอร์ไบรอันแมทเท็กซ์ เป็นรองประธานกรรมการใหญ่ของ ไททัน มันไม่มีโกหกมันพูดเล่าเรื่องจริงให้เราฟังหมดว่าทำอะไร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 มามั่ง
ครับ
นะแล้วมีปริมาณน้ำมันเท่าไหร่มันก็บอกมันไม่เคยปิดเลยนะ สำหรับค่าแก๊สนี่นะ มีสิบถึงสิบสองแสนล้านคิวบิก ช่วยตัดภาพขึ้นดูให้ดูด้วยครับตัวเลขผมลงเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินไว้ สิบถึงสิบสองล้านสิบสองแสนล้าน cubic feet ของแก๊ส
หลุมเดียวมีแก๊สสิบสองแสนล้าน
หลุมเดียว
cubic feet
ในหลุมที่สิบแปด เป็นหลุมที่ใหญ่ที่สุด
เอสิบแปดนะ
ของโลกตั้งแต่เคยมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เลย
อ๋อหลุมสิบแปดนะครับหลุมสิบแปด
เออ
แล้วมันมีกี่หลุมอาจารย์สี่สิบปีที่แล้วตรงนั้น
มันมันทำตอนนั้นมันมีทั้งหมดสี่หลุมอะ
สี่หลุม
นะ
จริงๆแล้วหลุมเดียวก็เหลือเฟือแล้วอาจารย์
เหลือเฟือแล้วเห็นไหม ขุดขึ้นมานะฮะต่อวันคือสามร้อยเก้าสิบล้าน cubic feet ต่อวัน สามร้อยเก้าสิบล้านเนี่ยนะครับคูณด้วยสิบบาทไม่ต้องเอามากนะ
คิวคิวหนึ่งคิดแค่สิบบาท
อ่า แล้วเวลานี้คูณด้วยอีกสี่สิบออกมาเท่าไหร่ล่ะ
ซึ่งเป็นผลประโยชน์มหาศาลที่ประชาชนไทยไม่ไม่ไม่
ไม่เคยรู้เลยและไม่เคย
ไม่มีส่วนได้เสียเลยนะฮะ
ไม่เคยรู้สึกว่าเรามีส่วนได้เสียนะ
นี่แค่หลุมแรกนะสำรวจ โดย
ไททัน
ไททันนะครับ
อ่า
หลุมที่สิบแปด ซึ่งสำรวจแล้วเนี่ยในปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ย ประเทศไทยถือว่าเป็นบ่อแก๊สที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อาจารย์ครับ ครับผมเรียนอาจารย์อย่างนี้ฮะ โอเคเราฟังเราฟังแล้วเรารู้สึกเสียดายฮะเรา
หวงแหนไหมล่ะ
ฟัง ฟังแล้วรู้สึกว่าหวงแหน แล้วก็รัน
ถามว่า
รันทดใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะว่าผลประโยชน์มากมายมหาศาลเนี่ย ทำไมพี่น้องคนไทยหกสิบล้านคนนะไม่มีส่วนได้เสียกันตรงนี้
ไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีเลยนะครับ
แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยฮะ
ก็ยังไม่มีอีก
ก็ยังมีการขุดเจาะกันอยู่ฮะทุกวันครับ
แล้วไม่ใช่หลุมเดียวนะตอนนี้เยอะแยะไปหมด
ห้าพันสามร้อยกว่าบ่อ ตอนนี้นะ ห้าพันสามร้อยกว่าบ่อเศษๆนะเศษเท่าไหร่ผมไม่รู้ วันละ สี่หมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อบ่อ เวลานี้แทนที่เราจะรวยนี่นะไปให้ญี่ปุ่นรวยไปให้อเมริการวย
พี่น้องผู้ชมคิดง่ายๆนะท่านผู้ชม โรงกลั่นเราก็มีนะฮะ น้ำมันเราก็มีฮะ แต่ว่าเราเป็นคนไทยที่ต้องซื้อน้ำมันบนแผ่นดินไทยในราคาฝรั่งนะ
เนี่ยน้ำมันของเราเองมันไม่มีใครเขาไปเอาถึง ถึงตะวันออกกลางหรอก
ครับ
เอาน้ำมันเรานี่แหละ
แต่ว่าไปไปโกหกประชาชน
ไปขายเราในราคาฝรั่งถามว่านี่มันมันปล้นกันหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์ ครับมาเลเซียยังใช้น้ำมันเนี่ยถูกกว่าเราเลย
สิบกว่าบาทเท่านั้นเอง
เออ
แล้วที่แย่ไปกว่านั้นนะผมจำได้อาจารย์เคยพูดว่า เดิมแล้วบริษัท บริษัทน้ำมันของประเทศไทยเนี่ยคือบริษัทน้ำมันสามทหารนะฮะ
ก็นี่ไงสามทหาร
แล้ว จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ให้ดร.ป่วยเขียนเขียนกฎหมายกำกับไว้ว่า
เป็นคนล่าง
น้ำมันเป็นหนึ่งในยุทธปัจจัย
เป็นยุทธ ยุทธปัจจัย
ยุทธ
ของความมั่นคงแห่งชาติ
ยุทธปัจจัย
อืม
ห้ามแปรรูปห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามแก้กฎหมาย แต่อยู่ๆวันดีคืนดีปตท.ก็เอาไปสวมสิทธิ์นี้ฮะ
ก็ปตท.ตั้งขึ้นมาแล้วก็สวมบนหัวของสามทหารเลย
ครับ
ถามว่าทำได้
ก็ไม่ได้อาจารย์ก็ยังผิดกฎหมายอยู่
ไม่ไม่น่าจะได้ถ้ามันผิดกฎหมายเนี่ยแต่ทำไปแล้วตอนนี้ทำไปแล้ว
มันผิดกฎหมายมันทำไปแล้ว นี่ทำไปแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายแน่
ครับ
มันมีสองวิธีที่จะแก้หนึ่ง ยึดเลยเหมือนอิหร่าน
ยึดปตท.แล้วอาจารย์
ยึดเลย นะใครมาเป็นรัฐบาลยึดเลย อันที่สอง ยึดแล้วก็บอกว่าตั้งบัญชีไอ้พวกผู้ถือหุ้นเอาไว้ เมื่อฉันทำการค้าน้ำมันไปแล้วมีกำไรฉันผ่อนใช้แก่ภายในสิบปี พอครบสิบปีเราเอาใบหุ้นพวกนั้นคืนมาฉีกทิ้ง
ให้เป็นของประชาชน
จบ บัญของประชาชน
เพราะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย บริษัทพลังงานใหญ่เนี่ย จะมีเงินพิเศษ นะฮะให้แต่ละคนแต่ละตำแหน่ง ลดหลั่นกันไปฮะอาจารย์
ฮะ
อันนี้เรื่องจริงไหมครับนายกรัฐมนตรีก็มีฮะ
ก็ มันเป็นข่าวกระเซ็นกระสายมา บางยุคเนี่ยแล้วนายกเอาห้าล้าน
ต่อหนึ่งเดือน
ต่อเดือนบางยุคก็สามล้าน
ใครให้ฮะอาจารย์
ปตท.สผ.
อ๋อ
แต่ว่าผลประโยชน์ที่มันได้มันมากกว่านั้นอาจารย์
มันมากกว่านั้นเยอะ
ฮะ
แม้งั้นไม่จะยอมจ่ายอะลองรวมกันเนี่ย มันก็คือครึ่งพันล้านดอลลาร์นะเกินด้วย
ครับ นั่นเป็นเงินที่เราใช้สำหรับงบประมาณประเทศไทยเป็นร้อยปีนะอาจารย์
ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยก็ดู
เป็นร้อยปีนะครับ
แล้วถามว่าวันนี้เนี่ยผู้ชมทางบ้านที่ฟังผมอยู่
แทนที่เงิน
ถามจริงๆเถอะ หวงแหนของของคุณบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ชะตากรรมของประชาชนก็ยัง
ถ้าสัมปทานมันไม่ถูกต้องอย่างที่ผมพูดเนี่ย ยกเลิก และให้กลับมาเป็นของประชาชน
อาจารย์เรา อาจารย์เราตั้งเป็นองค์กรดีเลยไหมครับ
ก็สุด
องค์กรทวงคืนพลังงานไทยฮะดีไหมฮะ ซึ่งในจุดตรงนี้ถ้าเรามีองค์กรมาเนี่ยฮะ เราเราทวงคืนเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับท่านผู้ชมกำไรจากการขายมหาศาลเนี่ย ขอแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะให้ตกมาอยู่ในมือของประชาชนอย่างแท้จริงฮะ
ไม่ต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ
ครับ ประชาชนไทยจะสุขสบายฮะ
หนึ่ง ให้ประชาชนใช้น้ำมันฟรี
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ฮะอาจารย์
สองให้ทุกครอบครัวมีเงินเดือนไม่ต่ำกว่าห้าแสน
ครับอาจารย์กลับมาที่แนวทางในการตั้งองค์กรนะตรงนี้น่าสนใจมากครับอาจารย์
ผมว่าคนไทยต้องทำนะครับ คุณจะเห็นลูกหลานคุณเป็นอย่างนี้เหรอ จนอย่างนี้เหรอ เรารับได้ป่ะ
ทุกคนที่เป็นประชาชนชาวไทยเนี่ยจะต้องได้สิทธิ์อันนี้ฮะอาจารย์ตามกฎหมายฮะ
หายใจออกมาแล้วต้องได้เลยทันทีอะ
ครับนี่นี่ทุกวันนี้เราหายใจนะเพราะเอาแว่นะเราเป็นหนี้ทันทีเลย
ซึ่งมันไม่มันคนละเรื่องเลย
เออมันแปลกนะ
มันคนละเรื่องท่านจะเห็นนะตัวเลขที่ผมมาให้ดูเนี่ยร้อยห้าสิบล้านเนี่ยเขาจ่ายกันยังไม่ท่านเข้าไปทำเลยนะแล้วจ่ายอีกสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านดอลลาร์รวมสองยอดนี่เท่าไหร่ล่ะ ห้าร้อยกว่าล้านดอลลาร์
อันนี้คือทรัพย์สมบัติของคนไทยทุกคนนะฮะพี่น้อง
เนี่ยเขาไปหาประโยชน์จากอย่างเนี้ย
ที่โดนฝรั่งมันเอามันเอาเปรียบแล้วก็อาศัยความร่วมมือจากนักการเมืองบ้านเราฮะ
มันคืออะไร
เขาก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อมหาศาลตัวนี้ไปซึ่งคนไทยอย่างเรานี่ไม่ได้อะไรเลยฮะ บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่ได้ฮะ
ได้ครับใช้ของแพงครับทุกอย่างครับ
ได้ใช้ของแพงฮะ แล้วคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าปตทเนี่ยเป็นบริษัทน้ำมันใหญ่ แต่จริงๆแล้วคนที่มี power จริงๆที่ control แล้วควบคุมจริงคือปตทสผนะครับ
จริงๆแล้วปตทสผเนี่ยมีในทุกพื้นที่เลยที่สำรวจน้ำมันได้
ครับ
คือคือไปกระจายหุ้นตัวเองไปอยู่ที่บริษัทต่างๆ
นะ ไปอยู่ในกระเชฟรอนก็มี ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด โมโมอีโก้ก็มี
เปอร์เซ็นต์
สิบแปดจุดห้าหก แล้วก็ตามด้วยพลังโสพล สองเปอร์เซ็นต์ เช็คเอาเองว่าพลังโสพลคือใคร ผมพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
แค่บริษัทเดียวนะครับพลังโสพลมีถึงสองบริษัทเดี๋ยวท้ายรายการ ผมจะให้ดูคลิปวิดีโอที่ผมไปถ่ายมา จากแหล่งน้ำมันบนผืนแผ่นดินไทยฮะมากมายมหาศาล
ผมพูดมานี่แปดเก้าสัปดาห์แล้วมั้ง ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ชมที่นี่ตื่นหรือยังครับ
ผมฝันว่าวันหนึ่ง อยากเห็นประชาชนออกมา รวมกันตรงนี้เยอะๆฮะ จากสิบเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นเป็นแสน
ถามว่าไม่อยากใช้ของฟรีเหรอของของคุณเองอะ ไม่อยากใช้น้ำมันฟรีตลอดชีวิตเหรอ ไม่อยากมีเงินเดือนครอบครัวละสี่ห้าแสนบาทตลอดชีพเหรอไม่ใช่ห้าร้อยบาทให้คนแก่มันคนละเรื่อง
จะเอาคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูนะครับอาจารย์ครับอันนี้คือหัวเจาะฮะ
นี่หัวเจาะ
นี่หัวใหม่ล่ะ
ไอ้หัวขุดใช่ไหม
เนี่ยหัวดูดใหม่เอี่ยมนะครับ ซึ่งพื้นที่นี้มี มีน้ำมันมหาศาลครับเดี๋ยว
มีทั้งหมดกี่บ่อครับหัวดูดเนี่ย
โอ้นับไม่นับไม่ถูกอาจารย์มันเยอะมากครับ
นับไม่ถ้วนใช่ไหม เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะ
เป็นอาณาจักรเลยครับอาจารย์ แล้วก็ใช้ผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นดูแลอยู่นะฮะสถานที่ที่ดูแลความปลอดภัยโดยกำนันเรียนจูด้วงนะฮะนี่ฮะ
นี่คืออุทยานประวัติศาสตร์
อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรล้อมไปด้วยล้อมรอบไปด้วยบ่อน้ำมัน
กำแพงเพชร อืม
มากมายมหาศาลครับอันนี้คือท่อน้ำมันนะครับท่านผู้ชมที่ลากผ่าน ลากผ่านบ้านชาวบ้านนะฮะ ซึ่งชาวบ้านไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยกับ
กับไอ้ท่อน้ำมันนี่นะ
กับไอ้ท่อน้ำมันนี้ฮะ
เขาเขาไม่เกะกะเหรอเนี่ยทัศนียภาพแบบเนี้ย
ก็คงจะเกะกะแล้วครับบางบ้านก็ต้องใช้ไม้ไปทำสะพาน
ไม่ใช่ท่อประปานะครับนี่ท่อน้ำมัน
นี่คือท่อน้ำมันครับ แล้วมีเจ้าของชัดเจนนะว่าใครเป็นเจ้าของท่อเดี๋ยวอาจารย์ก็ดูตอนหลัง
ความยาวนี่สักเท่าไหร่ครับ
โอ้โหสุดลูกหูลูกตาฮะอาจารย์
หลายสิบกิโล
หลายสิบกิโลครับ แล้วผมขับรถเข้าไปในพื้นที่จะเป็นถนนลูกรังแดงนะฮะ ทุกตอกซอกซอยจะมีท่อน้ำมันนะครับ ลากออกมาจากหลุมนะฮะไปที่สถานีกลั่นนะครับ บ้านหลังนี้ผมถ่ายให้ดูเพื่อเปรียบเทียบว่า มีบ่อน้ำมันล้อมรอบประชาชน แต่นี่ก็คือสภาพประชาชนพื้นที่ครับ แหล่งนี้ฮะ
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยครับอาจารย์
ผมบอก
เนี่ยแกคุยกับผมด้วยความรันทดนะฮะ
บ่อน้ำมันนี่เป็นบ่อของใครฮะ
ที่ดินแกมีอยู่แกไม่ขายครับก็ไม่ได้ฮะ
ฮะ
ก็โดนบังคับซื้อไปไร่ละหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
แล้วป้ารู้ไหมว่า
เนี่ยหลุมลานกระบือ
อันนี้ผมจะให้พี่น้องดูเป็นหลุมๆไปนะฮะ
บียู
ผมจำไม่ได้ว่ามีกี่หลุมแต่เยอะมากครับเข้าไปข้างในนี่เป็นอาณาจักรน้ำมันเลยนะครับผมเองก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองนะครับว่า
นี่อันนี้พวกบริเวณนี้ดูดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
อันนี้ยี่สิบเก้าปีฮะอาจารย์
ยังไม่หมดอะโอ้ยังอีกมหาศาล
โอ้โห ยี่สิบเก้าปีนะฮะตัวเลขที่เขาแจ้งมาเขาดูดเขาดูดได้วันละสองหมื่นบาร์เรลนะฮะ แต่พี่น้องดูจากท่อฮะอันนี้ผมถ่ายแค่แค่แค่โซนเดียวนะฮะ
อืม
เพื่อให้สถานีกลั่นอันนี้ยังไม่รวมรถบรรทุกยี่สิบสองล้อยี่สิบสี่ล้อนะอาจารย์
ครับ
ที่วิ่งกันทั้งวันนะฮะลากน้ำมันจากบ่อมาที่สถานีนะครับ เนี่ยฮะอาจารย์
นี่คือความร่ำรวยมหาศาลของเรานะแต่ว่า คนไทย
ที่มันเกิดขึ้นเพราะความอัปยศนะอาจารย์
คนไทยไม่เคยจะได้ลิ้มรสความเป็นเจ้าของเลย
ตรงนี้อาจารย์นะผมคิดเล่นๆที่เขาดูดขึ้นมาเนี่ยแค่เขาเอาเศษน้ำมันเหลือๆเนี่ยไปตั้งเป็นปั๊มเป็นสถานี
ครับ ฮะ
ให้ประชาชนในพื้นที่ใช้ฟรีเนี่ย
อ่า
ผมว่าอย่างน่าเกลียดเลยฮะ
ครับ
แต่นี่ไม่ได้อะไรเลยครับเดี๋ยวถ้าพี่น้องดูดูโรงพยาบาลนะฮะ ทรุดโทรมขนาดนี้อาจารย์
อืม
หมอก็ไม่มีฮะเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีฮะ
เนี่ยให้ชาวบ้านอยู่แบบตามมีตามเกิดใช่ไหม
ชาวบ้านก็อยู่กันไปตามยถากรรมครับ
อ่า
ปล่อยให้มันเป็นไปตามขบวนการอุบาทหรือว่าวงจรอุบาทอย่างเช่นทุกวันนี้
แต่ว่านี่ไงถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเราพูดให้ท่านฟังเนี่ยนะเอาความรู้มาให้ท่านเป็นการกระตุ้นให้ท่านรู้จักหวงแหนทรัพยากรของตัวท่านไม่ใช่ของผมคนเดียวหรอกท่านผู้ชมทางบ้านต้องร่วมมือกันลุกขึ้นมาทวงคืนมันไม่ใช่ของคนอื่นมันของเรา
ครับอาจารย์ดูเจ้าของท่อ
เจ้าของท่อ บี พี ใช่ไหม
พี ที จี อี พี ฮะ
เออ
ปตท Exploration นะนี่คือปตทสผนะครับ
สผ ไอ้บริษัทปตทมันเป็นบริษัทจำหน่ายน้ำมันสำเร็จรูปเท่านั้นเอง
ครับผม
แต่คนที่ไปขุดออกมาดิดิไอ้ปตทสผมันรวยเละ
อันนี้รวยมหาศาลรวยเละอะ
อ่า
แล้วเงิน
รวยจนพุงแตกอะพูดง่ายๆมัน
เงินมันไปไหนหมดครับมากมายมหาศาลขนาดนี้
ฮะ รถบรรทุกสิบแปดล้อใช่ไหม
สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ล้อ
ยี่ยี่ ยี่สิบสี่ล้อ
อย่างใหญ่เลยครับ
ใหญ่
ถ้าพี่น้องก็ลองลองจินตนาการดูว่ามันมันมากมายมหาศาลขนาดไหนฮะผมไปดูทุกครั้งผมก็มีมีมีความรู้สึกว่าผมเคืองนะ
มันเป็นระบบผูกขาดให้ชาวต่างประเทศ
ผูกขาดให้ชาวต่างประเทศนะ
ไม่ใช่เฉพาะคนไทย
พี่น้องประชาชนค่อนประเทศยังประสบกับความยากจนแล้นแค้นนะ แต่ว่าคนแค่กลุ่มเดียวนะฮะ กี่ตระกูลผมไม่รู้ฮะแค่กลุ่มเดียว มาเสวยผลประโยชน์มหาศาล
แทนที่มันจะได้ให้กับประชาชนใช่ไหม
จาก น้ำมันเหล่านี้แทนที่จะมาแบ่งปันให้ประชาชน
เนี่ยให้ประชาชนใช้น้ำมันฟรีทั้งประเทศอ่ะ มันก็ไหว
ฟรีฟรีทั้งประเทศแล้วยังเหลือส่งออกอีกมากมายมหาศาลนะอาจารย์
ใช่